เชิญครับเชิญเชิญเชิญท่านนิคม
เชิญเชิญท่านนิคมครับ
พร้อมยังครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายนิคมบุญวิเศษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านอดิศรเพียงเกษนะครับที่ให้เกียรติผมในการอภิปราย ร่างพระราชบัญญัติประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ฉบับที่พศจุดจุดจุด นะครับซึ่งท่านอดิศรเพียงเกษกับคณะเป็นผู้เสนอเข้ามา ผมขออภิปรายสนับสนุนนะครับในร่างนี้ จริงๆแล้วร่างพระราชบัญญัติวิทยุกระจายเสียงนะครับที่ภาคประชาชน และองค์กรต่างๆโดยเฉพาะผู้นำทางด้านผู้ประกอบการวิทยุองค์กรต่างๆเนี่ยเสนอเข้ามาจริงมีอีกร่างหนึ่งครับซึ่งเป็นฉบับใหญ่กว่าฉบับนี้ จริงๆร่างนั้นเป็นร่างที่สำคัญมากท่านประธาน ซึ่งร่างนั้นนะครับเป็นร่างที่มีปัญหากับวิทยุ ภาคประชาชนทั่วประเทศนะครับซึ่งเขายื่นเข้ามาเพื่อที่ต้องการแก้ไขกฎหมาย ในการที่จะไม่ให้กสทช.เนี่ย ใช้คลื่นความถี่ในการไปประมูล นะครับ เพราะอะไรครับท่านประธานในรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้ชัดเจนว่า คลื่นความถี่เนี่ยเป็นทรัพยากรสื่อสารของชาติ เพื่อประโยชน์สาธารณะ ให้มีองค์กรของรัฐ องค์กรหนึ่ง ที่ทำหน้าที่อิสระ ในการจัดสรรคลื่นความถี่ โดยให้มีการแข่งขันเสรีอย่างเป็นธรรมครับท่านประธานให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการใช้คลื่นความถี่ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติต่อสาธารณะและต่อประชาชน หลังจากนั้นนะครับรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะครับ ก็ได้มีการปรับนิดหน่อยครับแต่เนื้อหาสาระก็ใกล้เคียงกัน รัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยหกสิบครับในมาตราหกสิบ บอกว่ารัฐต้องรักษาไว้ซึ่งคลื่นความถี่ และสิทธิในการเข้าถึงวงโคจรดาวเทียม อันเป็นสมบัติของชาติ เพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน การจัดให้มีให้ใช้ประโยชน์จากคลื่นความถี่ตามวรรคหนึ่งนะครับไม่ว่าจะใช้เพื่อวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์และโทรคมนาคม หรือเพื่อประโยชน์อื่นใดเนี่ย ต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน ความมั่นคงของรัฐ ประโยชน์สาธารณะ ตลอดทั้งการให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการใช้คลื่นความถี่ อันนี้เขาบัญญัติไว้ชัดเจนครับ โดยเฉพาะวิทยุกระจายเสียงภาคประชาชน นะครับกสทช.เนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาปีสองห้าห้าสี่ มันมีอีกฉบับหนึ่งนะครับ ฉบับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ย พระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการ วิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมพศสองห้าาม นะครับหลังจากนั้นก็เกิดกสทชปีสองห้าสี่ขึ้นมา กสทชคือองค์กรของรัฐองค์กรหนึ่งนะครับ ที่เป็นองค์กรทำหน้าที่อิสระ เขาให้มาจัดสรรคลื่นความถี่ท่านประธานครับ ไม่ได้บอกว่ากสทชต้องมาเอาคลื่นความถี่ไปประมูล เพราะคลื่นความถี่ไม่ใช่ ของกสทช คลื่นความถี่เป็นทรัพยากรสื่อสารของชาติ เพื่อประโยชน์สาธารณะ หลังจากนั้นก็มีการแบ่งแบ่งวิทยุออกเป็นสามประเภท ผมจะพูดย่อๆครับเพราะว่าเวลาจำกัด เขาแบ่งวิทยุออกเป็นสามประเภทท่านประธานครับประเภทวิทยุชุมชน ประเภทวิทยุสาธารณะ ประเภทวิทยุธุรกิจ วิทยุชุมชนนะครับดันไปบัญญัติไว้ว่า ห้ามมีการโฆษณา หลังจากนั้นก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมว่า สามารถ หา อะไรครับหาทุนได้โดยการบริจาค รับบริจาคจากองค์กรต่างๆครับองค์กรของรัฐองค์กรเอกชนมูลนิธิต่างๆแต่ไม่สามารถโฆษณาได้ อันนี้คือมันเป็นปัญหาตรงนี้ครับ ในพรบฉบับนี้เราจึงขอให้แก้ว่า อย่างน้อย ให้วิทยุชุมชนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นของภาคประชาชน สามารถที่จะโฆษณา หารายได้เลี้ยงตัวเองได้ เพราะไม่ว่าจะเป็นวิทยุชุมชนวิทยุธุรกิจหรือวิทยุสาธารณะขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ตามครับ มันมีค่าใช้จ่าย เบื้องต้นคือค่าเช่าครับ ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าบริหารจัดการทั้งหลาย ค่าซ่อมแซม ถูกไหมครับ มันมีต้นทุนทั้งนั้น และวิทยุเหล่านี้ที่เป็นวิทยุ ชุมชนเนี่ยนะครับเขาทำเพื่อชุมชน ออกข่าวสารต่างๆในชุมชน สื่อสารระหว่างประชาชนต่อประชาชนในชุมชน สื่อสารระหว่างรัฐไปถึงประชาชน ทำให้ประชาชนในชุมชนก็มีความเข้มแข็งมีความรู้ รู้เท่าทันเหตุการณ์ต่างๆและที่สำคัญครับวิทยุชุมชนขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจชุมชนครับท่านประธานครับ ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยเนี่ยนะครับที่เป็นผู้ประกอบการรายใหม่เนี่ย ไม่มีความสามารถที่จะไปเช่าสถานีหลัก ไม่มีความสามารถในการไปเช่าวิทยุหลัก ที่ค่าเช่าเดือนหนึ่งเป็นแสนแสนหลายหลายแสนเนี่ยนะครับ เขาก็มาพึ่งพาวิทยุชุมชน ที่อยู่ในชุมชนของเขานั่นแหละครับ ช่วยการประชาสัมพันธ์บอกกล่าวแนะนำ ทำให้ สิ่งของหรือผลิตภัณฑ์หรือแม้กระทั่งร้านค้าที่เปิดใหม่ ทำให้คนในชุมชนรู้จักครับ ร้านค้าร้านอาหารต่างๆหรือมีการประชาสัมพันธ์ให้ฟรี ซึ่งไม่สามารถที่จะไปให้วิทยุหลักประชาสัมพันธ์ให้ได้ งานบุญงานบวชงานวัดงานแต่ง แม้กระทั่งข่าวสารนะครับอุทกภัยต่างๆวิทยุชุมชนทำหน้าที่ได้ดีกว่าวิทยุหลักท่านประธานครับ เพราะสามารถพูด เวลานั้นเลยครับฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วมอย่างไรเนี่ย มันทันเหตุการณ์ และที่สำคัญครับยังส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม เพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงเพลงหมอลำ นักแต่งเพลงต่างๆไม่มีค่าย ก็มาอาศัยให้วิทยุชุมชนเปิดให้ นะครับพอมีชื่อเสียงก็สามารถมีงานได้ นี่คือระบบ ขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจรากหญ้าก็อาศัยวิทยุชุมชน แต่กฎหมายมาบอกว่าวิทยุชุมชนเนี่ยไม่มีการ อะไรครับไม่มีหารายได้ ถ้าไม่หารายได้เนี่ยถามว่าจะเอาเงินที่ไหนมาบริหารจัดการ นะครับเพราะกสทช.เองก็ยังไม่สามารถที่จัดสรรเงิน ช่วยเหลือสนับสนุนได้ ฉันก็ควรจะเปิดโอกาสให้วิทยุเหล่านี้ หารายได้ได้เพื่อที่เลี้ยงตัวเองเพื่อที่ให้การจัดรายการต่างๆมีคุณภาพ ข่าวสารบ้านเมืองตรงไปตรงมาเป็นกลาง แต่ถ้าไปรับเงินจากหน่วยงานอื่นนะครับ ข่าวสารต่างๆอาจจะไม่เป็นกลางก็ได้ครับเพราะอาจจะต้องคล้อยไปกับเจ้าของเงินก็ได้ ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าวิทยุชุมชนควรให้โอกาสเขา หารายได้เลี้ยงตัวเองได้ และอีกประการหนึ่งท่านประธานครับ โทษทางปกครอง โทษทางปกครองเนี่ยนะครับ เขียนบอกมาว่ามีสามชั้นครับชั้นที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดทำผิด นะครับมีการปรับเป็นรายวันท่านประธานครับ วันละ ห้าพัน บาท ชั้นที่สองเนี่ยครับปรับรายวันวันละ สองหมื่น บาท ชั้นที่สามปรับรายวันวันละ ห้าหมื่น บาทท่านประธาน วิทยุชุมชนเป็นวิทยุขนาดเล็กครับขึ้น แค่ห้าร้อยวัตต์เองครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์แต่วิทยุขนาดใหญ่วิทยุหลัก ที่เป็นวิทยุที่ออกกระจายเสียงทุกวันนี้เนี่ย เป็นหมื่นวัตต์สี่ สี่หมื่นวัตต์ก็มี ฉะนั้นโทษเนี่ยเท่ากันผมคิดว่ามันไม่เป็นธรรม กับวิทยุภาคประชาชนโดยเฉพาะวิทยุชุมชน ฉะนั้นในร่างนี้ก็เลยคิดว่า มีการเสนอเข้ามาบอกว่า จาก ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับลดเหลือวันละ หนึ่งพัน บาทได้ไหม นะครับผมในฐานะที่เป็นสส เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน วิทยุมาร้องเรียนกับผมเยอะครับ เราได้ต่อสู้กันเรื่องนี้มานานยาวนานมาก ได้มีการหารือกับกสทช กสทชก็บอกว่า ให้สส สภาผู้แทนราษฎรช่วยแก้กฎหมายให้หน่อยครับ กฎหมายเนี่ยมันทำตั้งแต่ปีสองห้าห้าสาม มันสิบกว่าปีท่านประธานครับ บริบทของกฎหมายมันเปลี่ยนไปแล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับ สมัยก่อนมีการ อะไรครับเขียนไว้ว่าจะต้องมีการประมูลคลื่นเนี่ยแต่ก่อนคลื่นวิทยุมันมีค่า ตอนนี้ข่าวสารบ้านเมืองไม่ได้ฟังวิทยุอย่างเดียวท่านประธาน มันออกทางโซเชียลออกทางไลน์ออกทาง อะไรครับ นี่ฮะ ติ๊กต็อก ก็มีเนี่ย คือตอนนี้มันออกทางเน็ตทางอะไรหมดแล้วนะครับข่าวสารบ้านเมืองมันไม่จำเป็นต้องไปฟังวิทยุตอนนี้ถ้าประมูลก็ประมูลแบบไม่มีราคา ผมก็เลยคิดว่าควรจะให้โอกาสกลุ่มวิทยุชุมชน โดยเฉพาะวิทยุภาคประชาชน ที่เขาประกอบการมา ยี่สิบ ปี ยี่สิบ กว่าปี ให้เขามีโอกาสได้ประกอบกิจการต่อไป ให้มีการส่งเสริมนะครับสนับสนุนกลุ่มเหล่านี้เพื่อประโยชน์ของชุมชน เพื่อให้กสทช.ใช้คลื่นความถี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสมดังเจตนารมณ์ของรัฐมนตรีกำหนดไว้ ผมจึงสนับสนุนร่างนี้นะครับขอให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ช่วยกันอภิปรายและก็สนับสนุนร่างนี้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ประกอบธุรกิจนะครับโดยเฉพาะวิทยุธุรกิจด้วยส่วนหนึ่งนะครับขออภิปรายไปด้วยเพราะว่าร่างนี้มันยังไม่เข้านะครับและขอสนับสนุนวิทยุภาคประชาชนโดยเฉพาะวิทยุชุมชนที่ทำเพื่อประชาชนขอให้ สมาชิกทุกท่านช่วยสนับสนุนด้วยครับกราบขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ